สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3คลิปที่ 1004 พี่น้องที่รักครับในปีนี้ 2025 เนี่ยเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งหมายถึงการครอบครองของพระองค์ วันนี้หัวข้อที่เรากำลังจะศึกษาช่วงนี้นะครับก็คือครอบครองหรือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาถ้าเราจะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ของพระเจ้าในการครอบครองโลกนี้ในการ ปราบมารกำราบสถานการณ์เราต้องเข้าใจเรื่องนี้วันนี้เราจะมาดูกันในพระคัมภีร์2ข้อคือยอห์นบทที่14ข้อ6กับกิจการบทที่4ข้อ12แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับ เราเข้ามาด้วยใจกล้าถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ พ่อได้เรียกให้เราสามัคคีธรรมอย่างสนิทสนมกับพระเยซูฉะนั้น เวลานี้เราขอสนิทสนมกับพระคำพระวาทะ ขอพระคำของพ่อพูดกับเราในขณะที่ เรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจขอพ่อทำปฏิกิจกับเรา แล้วเราขอพระวิญญาณแห่งเสรีภาพเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ เพื่อทุกคนที่เข้ามาฟังจะไม่มีใครเลยที่ขาดพระพร ไม่ว่าทุกคนมีความจำเป็นสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูซึ่งจริงๆทั้งหมด พระองค์ทำหมดแล้ว เราป่าวประกาศว่าพระองค์มีเสรีภาพที่จะเคลื่อนไหวและปลดปล่อยเพื่อทุกคนที่เข้ามาจะไม่มีสักคนหนึ่งที่ ไม่ได้รับพระพรแต่ตรงกันข้ามจะได้รับพรได้รับการปลดปล่อยจำเริญขึ้นหายโรคเราป่าวประกาศถึงสิ่งนี้ว่าเรื่องของพระเจ้าเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของพูดแต่เป็นเรื่องฤทธิ์เดชฉะนั้นฤทธิ์เดชของพระเจ้ากำลังไหลออกมา <laughs> จากตัวเราในวิญญาณเราในนามพระเยซูครับอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งกันไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยโอเคอย่างที่ผมบอกหัวข้อของเราเนี่ยคือเราจะครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่อง การพิพากษาโอเค พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์ในยอห์นบทที่14ข้อ6ซึ่งเป็นข้อที่เราคุ้นเคยนะพระเยซูตรัสกับเขาว่าโอเคจริงๆตรัสกับฟิลิปแหละเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราพี่น้องที่รักครับ ในพระวิหารเนี่ยจริงๆแล้วมันมีบริเวณชั้นนอกโอเคแล้วก็มี บริเวณชั้น หมายถึง ก่อนหน้านั้นมันมีข้างนอกสำหรับคนต่างชาติหลังจากนั้นก็มี วิสุทธิสถานและมีอภิสุทธิสถานคือเข้าไปลึกเรื่อยๆซึ่งม่านที่เชื่อมระหว่าง3ที่เนี่ยก็คือม่านที่มีชื่อว่าทางนั้นความจริงและเป็นชีวิต ฉะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าป่าวประกาศเลยว่าพระองค์เป็น พระองค์เป็นดูดีๆนะพระองค์ไม่ได้บอกว่าเรามาชี้เรามาสอนไม่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็น พระองค์เป็นทางนั้นพระองค์เป็นความจริงและพระองค์เป็นชีวิตความหมายก็คือว่ามันชัดเจนเลยว่าพระองค์กำลังบอกว่าพระองค์นี่แหละคือทางที่ไปถึงพระบิดาและพี่น้องเห็นไหมครับว่าเมื่อพระเยซูพูดคำว่าเราเป็นนั้นโดยความเป็นจริงแล้วมันเป็นศัพท์เดียวกันกับคำว่ายาเวซึ่งแปลว่าเราเป็น พี่น้องเห็นยังนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วพระเยซูเนี่ยคือยาเวคือพระเจ้านะครับแล้วพระองค์พูดว่าพระองค์เป็นทางนั้นซึ่งหมายถึงทางที่ไปถึงพระบิดาหรือทางไปถึงพระเจ้าซึ่งประโยคต่อมาชัดเจนเลยครับว่าไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราพี่น้องเห็นยังพระเยซูไม่ได้เป่าประกาศว่าพระองค์เป็นทางหนึ่งพระองค์เป่าประกาศแล้วครับว่าเป็นทางเดียวนอกจากทางพระองค์ไม่มีทางอื่นโอเคพระองค์ไม่ใช่แค่ศาสดาพระองค์เป็นผู้ที่เป็นทางนั้นใครก็ตามที่พบพระองค์ก็คือพบทางนั้นใครก็ตามที่มีพระองค์ในชีวิตก็คือมีทางนั้นและพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นความจริงพี่น้องเห็นยังพระองค์คือสัจธรรมที่มนุษย์แสวงหาครับพระองค์ไม่ใช่มาสอนสัจธรรมพระองค์เองคือสัจธรรมเป็นโลโกสโอเคที่มนุษย์แสวงหาและพระองค์เป็นชีวิตครับโอเคพระองค์ไม่ได้มาสอนชีวิตคนที่มีพระองค์คือมีชีวิตและชีวิตที่ว่าคือชีวิตนิรันดร์ นั้นพี่น้องเห็นยังการที่พี่น้องได้ตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์ความหมายก็คือว่าพี่น้องได้มีทางที่ไปสู่พระเจ้าพี่น้องได้มีความจริงอยู่ในตัวและพี่น้องได้มีชีวิตครับ พี่น้องที่รักครับจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วก็รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยโอเค พี่น้องเห็นไหมพระเยซูบอกไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้แปลว่าทันทีที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยเราไปถึงพระบิดาแล้วครับ ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังว่าคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยจึงไม่มีการพิพากษาครับเพราะว่าเราไปถึงพระบิดาแล้ว โอเคเราไปถึงพระเจ้าเราไปถึงสวรรค์เรียบร้อยพี่น้องก็จะยังคนที่จะไปถึงพระเจ้าที่สวรรค์ได้คนนั้นต้องผ่านพ้นการพิพากษาครับเพราะว่าถ้ามีบาปเข้าไปที่สวรรค์ไม่ได้พี่น้องจะเป็นต้องเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคและนี่เป็นสาเหตุที่พี่น้องจะเป็นต้องดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ ว่าเนื่องจากพระเยซูคริสต์เนื่องจากพระราชกิจที่สำเร็จแล้วเนื่องจากเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเราได้ผ่านพ้นการพิพากษาคือไม่มีการพิพากษาให้ตกนรกสำหรับเราเราได้ผ่านพ้นการพิพากษาอันนี้ไปแล้วซึ่งอันนี้สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นสีขาวข้างบนก็คือผู้เชื่อทุกคนครับที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้เขนถูกฝังและเป็นขึ้นทุกคนได้ผ่านพ้นจากการพิพากษาของการตกนรกไปแล้วแต่อันข้างล่าง มีการพิพากษาสำหรับผู้เชื่อแต่ไม่ใช่เป็นการพิพากษาโทษแต่เป็นการพิพากษาบำเหน็จรางวัลซึ่งผู้เชื่อทุกคนจะต้องรับเหมือนกันโอเคฉะนั้นจงระมัดระวังว่าถึงแม้เรารอดเหมือนกันผู้ที่เชื่อพระเยซูคริสต์รอดเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกัน โอเคบำเหน็จรางวัลมันไม่เหมือนกันเอาล่ะดูต่อไปครับอีกข้อหนึ่งคือกิจการบทที่4ข้อ12อันนี้เป็นสิ่งที่เปโตรพูดเปโตรบอกว่าในผู้อื่นหมายถึงนอกจากพระเยซูคริสต์ความรอดไม่มีเลยชัดนะครับการรอดพ้นจากการพิพากษาการรอดพ้นจากบึงไฟนรก <laughs> ไม่มีครับพี่น้องเข้าใจไหมครับเปโตรพูดเลยเพราะว่าเปโตรบอกเพราะนามอื่นหมายถึงนอกจากนามพระเยซูคริสต์ซึ่งทำให้พวกเรารอดนั้นไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าพี่น้องเห็นยังความหมายที่เปโตรกำลังพูดคือคำว่าไม่โปรดคือพระเจ้าไม่โปรดความหมายคือว่า ไม่มีนามอื่นใดเลยครับรวมทั้งนามของศาสดาทุกท่านไม่มีนามใดที่ทำให้มนุษย์รอดได้ไม่มีนามใดที่ทำให้มนุษย์รอดพ้นจากการพิพากษาไม่มีนามใดที่ทำให้มนุษย์รอดพ้นจากบึงไฟนรกไม่มีนามใดที่ทำให้มนุษย์รอดพ้นโอเคจากความพินาศไม่มีเลยครับเพราะว่าในที่สุดเปโตรบอกว่า ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าความหมายก็คือมนุษย์ไม่สามารถช่วยมนุษย์ซึ่ง ด้วยการให้รอดได้ครับทำไมเพราะว่ามีบาปไงแต่ตรงนี้บอกชัดเลยถ้าอย่างนั้นทำไมพระเยซูคริสต์ถึงสามารถช่วยให้รอดได้เพราะพระเยซูไม่ใช่แค่เป็นมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าครับพระองค์เป็นพระเจ้าจากสวรรค์ที่ลงมาเกิดใต้ฟ้าเป็นมนุษย์พี่น้องเข้าใจไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ว่าโตขึ้นจะพยายามทำดีขนาดไหนก็ยังมีบาป กำเนิดจากพ่อแม่บาปที่ตัวเองทำแต่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่มีบาปครับโอเคพระเยซูไม่มีบาปเลยเปโตรยืนยันเรื่องนี้ยอห์นยืนยันเรื่องนี้ว่าพระเยซูไม่มีอะไรไม่มีเลยพระองค์ไม่เคยทำบาปแม้กระทั่งเกิดมาก็ไม่บาปตายก็ไม่บาปพูดก็ไม่บาปพระองค์ไม่เคยทำบาปเลยฉะนั้นพี่น้องที่รักครับจงเข้าใจความจริงข้อนี้และจงดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจครับว่าเมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์โอเคว่าพระองค์เป็นพระเจ้านะไม่ใช่เชื่อเป็นศาสดานะเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราถูกฝังและเป็นขึ้นเรารอดแล้วครับเราได้รอดพ้นจากการพิพากษาไปแล้วฉะนั้นจงมีความมั่นใจโอเคดำเนินชีวิตอย่างที่ครอบครองแบบกษัตริย์เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์โดยการเข้าใจเรื่องนี้ว่าเนื่องจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นเราได้รอดพ้นจากการพิพากษาไปแล้วและดูทางซ้ายครับ Love Thailand 111 เนี่ยโอเค ซึ่งก็คือภายใน3ปีครับปี 2028 เนี่ยเราตั้งใจว่า1 3 ตัว1แรก จะมีผู้เชื่อ1ล้านคนตอนนี้มีเราเป็น1ใน 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2คือมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คน1ที่3คือมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100คนเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1ล้านคนในปี 2028 ซึ่งเป็นจริงได้แน่นอนคณิตศาสตร์ครับเรามีเวลาตั้ง3ปีแต่ถ้าเราจะกลับใจและเริ่มต้นใช้ทุกวันครับป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าป่าวประกาศข่าวประเสริฐป่าวประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์โอเคด้วยความมั่นใจเริ่มต้นจากเราก่อนเราต้องมั่นใจเรื่องนี้โอเคแล้วก็เริ่มต้นครอบครองเริ่มต้นรู้ว่าเมื่อเราอธิษฐานปุ๊บพระเจ้าฟังทันทีเพราะเราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อและคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลเมื่อพี่น้องจะเข้าใจเรื่องนี้ครับเราจะโอเคทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าโอเค1ล้านคนภายในปี 2028 ชิวๆครับแต่เราต้องกลับใจใหม่ทุกวันป่าวประกาศ ข่าวประเสริฐถ้าวันไหนไม่ได้ทำก็มาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซของผมไปแปะ โอเคเมื่อพี่น้องทำอย่างเช่นวันนี้เป็นเรื่อง คลิปเกี่ยวกับเรื่องใบปลิวเรื่องโรคหัวใจซึ่งมันสื่อถึงสิ่งที่เป็นในวิญญาณของมนุษย์แหละพี่น้องสามารถไปดูแล้วก็เอาไปแปะได้ครับแล้วก็พี่น้อง โอเคจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาซึ่งหมายถึงว่า สร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวก <laughs> สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรนี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับคริสเตียนทุกคนรวมทั้งพี่น้องด้วยจงกลับใจและเริ่มอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้จงให้พระเจ้าใช้คุณจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยพระมหาบัญชาจงช่วยกันทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราอาเมนไหมครับทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเรามันเกือบ200ปีแล้วโอเคเป็นเวลาที่จะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นเวลาที่ประเทศไทยจะมาเป็นไทยจริงๆพี่น้องที่รักครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่น้องดูมุมขวาล่างโอเคให้ผมพูดขอบัตรหนึ่ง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 โอเค อย่างที่ผมบอกแล้วโอเคถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่ง นะครับอยากจะเปลี่ยนชื่อรายการจริงถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งคือถ้าพี่น้องได้รับพระพรถ้าไม่ได้รับพระพรผ่านไปนะแต่ถ้าพี่น้องได้รับพระพรจริงผมอยากให้พี่น้อง หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็สแกนครับโอเคผมไม่แน่ใจว่ามันสแกนไม่ชัดหรือเปล่าถ้าไว้ผมจะแปะเอา ผมจะแปะหมายเลขของพร้อมเพย์ไว้ด้วยแล้วกันถ้าพี่น้องได้รับพระพรผมอยากให้พี่น้องสแกนให้ผมบาทหนึ่ง หลังจากนั้นก็คือผมอยากให้พี่น้องส่งสลิปมาแล้วก็เขียนครับโอเคเขียนฟังนะครับพี่น้องที่รักพี่น้องจงตั้งใจโอเคเขียนด้วยว่าอยากเขียนแค่อาเมนเขียนอาเมนก็ดีดีกว่าไม่เขียนเลยแต่อยากให้เขียนมากกว่านั้นเช่น สิ่งที่พี่น้องได้รับคืออะไร โอเคพี่น้องตั้งใจจะเชื่อฟังพระเจ้ายังไงดูด้วยกันเลยครับดูคลิปนี้ด้วยกันกับครอบครัวอันไหนยากเกินไปหยุดแล้วสอนลูกดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ที่สำคัญดูด้วยกันและเน้นการนำไปใช้ให้ผมบอกกุญแจสำคัญของการเป็นผู้ใหญ่ในทางของพระเจ้าไม่ใช่ความรู้แต่เป็นการตัดสินใจจะเชื่อฟัง โอเคแท้จริงแล้วคนฉลาดกับคนโง่ตามที่พระเยซูสอนเนี่ยทั้งหมดเรียนพระคัมภีร์ฟังพระคัมภีร์ครับแต่คนฉลาดเชื่อฟังทำตามพระคำฉะนั้นจงเป็นคนฉลาดพี่น้องที่รักครับ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรโอนมาให้ผมบาทหนึ่งละส่งข้อความส่งสลิปมาและเขียนความตั้งใจว่าเนื่องจากการเรียนในวันนี้คุณได้รับอะไรถ้าคุณไม่ได้รับอะไรไม่มีประโยชน์ไม่ต้องโอนโอเคหรือว่าถ้าคุณไม่อยากโอนเนี่ย ให้คุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องแล้วถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณ <laughs> แชร์คลิปนี้ไปครับช่วยกันที่จะส่งต่อโอเคเผยแพร่สัตย์ซื่อในการ อย่างที่เปาโลบอกทิโมธีคำสอนที่ท่านได้รับให้ท่านส่งให้คนที่สัตย์ซื่อที่สอนคนอื่นต่อไปส่งไปเลยครับโอเคส่งไปแล้วก็ทำสิ่งหนึ่งอธิษฐานเผื่อผมสัก1 นาทีหวังว่าพี่น้องจะทำอย่าลืมนะถ้าได้รับพระพรสอนขอบาทหนึ่ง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 เอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามา รับมหาสนิทครับซึ่งแปลว่าสนิทมากโอเคพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีผมป่าวประกาศว่าพี่น้องทุกท่านรวมทั้งคนที่นอนอยู่โอเคไม่ว่าจะเนี่ยอยู่ด้วยกันผมสั่งว่าหายโรคครับผมกล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อพระเยซูได้ถูกเฆี่ยนตีจ่ายราคาเพื่อการเจ็บปวดพระองค์ได้เจ็บแทนไปแล้วฉะนั้นผมป่าวประกาศถึงการหายโรคโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดไม่ว่าจะมีต้นเหตุจากอะไรจงหายและเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องหายแล้วครับลองเช็ค ลองตรวจสอบ ทำบางอย่างที่ปกติคุณทำไม่ได้ <coughs> ผมป่าวประกาศนะวันนี้มีหลายคนที่หายจากโรคออฟฟิศซินโดรมที่คุณมักจะปวดเมื่อยเจ็บที่ต้นคอโอเคคุณหายแล้ว แล้วก็บางคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนกรดโรคกระเพาะพวกที่อยู่ตามออฟฟิศแล้วมีโรคต่างๆผมป่าวประกาศว่าคุณหายแล้วถามว่าทำไมผมกล้าป่าวประกาศแบบนี้เพราะว่าพระเยซูได้จ่ายราคาไปแล้วเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าทุกครั้งที่รักษาโรค โอเคไม่นั้นผมจะไม่ป่าวประกาศว่าพงเป็นยาเวลาฟาเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐไม่นั้นผมจะไม่บอกในสดุดีบทที่103ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงรักษาโรคทุกอย่างของเรา เมื่อพระเจ้าสัญญาแบบนี้ อีกพันปีพระเยซูมาจ่ายแล้วทำให้สำเร็จเช่นเดียวกันครับพระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระเดชพูดถึงอะไรพระเดชพูดถึงการที่บาปของเราได้รับการยกแล้วครับนั่นเป็นสาเหตุที่เรารอดพ้นจากการพิพากษาพระเดชพูดถึงการที่เรา หายจากความอับอายความละอายทั้งหมดความรู้สึกทั้งหมดผิดทั้งหมดได้ถูกยกเพราะว่าพระองค์ได้ถอนเอาความบาปทั้งหมดไป พระเดชพูดถึงการที่เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตคือกลับมาเป็นเหมือนอดัมอีกครั้งหนึ่งที่ครอบครองโลกนี้พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์โอเคทำให้คุณมีชัยชนะอยู่เหนือมารซาตานแต่คุณต้องพูดนะโดยพระฤทธิ์ครับโดยคำพยานเรามีชัยชนะอยู่เหนือมารซาตานพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขคุณสามารถดำเนินอยู่ในการให้อภัยพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้ สิ่งดีต่างๆเกิดขึ้นการทะลุทะลวงเกิดขึ้น ผมป่าประกาศได้ว่าในปี 2025 เลข 5 เป็นเลขพระคุณในเดือน 5 โดยเฉพาะเราได้ผ่านวันที่ 25 ไปแล้วฮ่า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 คุณเต็มไปด้วยพระคุณคุณเต็มไปด้วยพระเมตตาผมป่าประกาศว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานกำลังได้รับคำตอบผมป่าประกาศว่ากำลังมีการปลดหนี้อย่างอัศจรรย์คุณจะได้รับมรดกโดยที่คุณไม่เคยรู้จาก ญาติบางคนมาก่อนจะมีการให้ด้วยใจเสน่หาจะมีการ ถอนอยู่ดีๆก็ยกหนี้ของคุณในนามพระเยซูผมป่าประกาศสิ่งนี้เพราะพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ทั้งหมดเป็นความจริงพี่น้องที่รักครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันครับโอเคดูด้วยกันแล้วก็ได้รับพระพรด้วยกันนะอย่าลืมอธิษฐานเผื่อผมอย่าลืมนะถ้าได้รับพระพรโอนมาบาทหนึ่งขอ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 บาทหนึ่งโอเคขอให้คุณเต็มล้นไปด้วยพระพรให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพุทธาโลมขอพระเจ้าทำให้ชีวิตของคุณคลึกโครมไปด้วยพระพรในนามพระเยซูคริสต์อาเมน